ยิ่งสั้นยิ่งขายดี วันนี้ถ้าคุณอยากจะทำคลิปแล้วให้คุณขายได้ คุณต้องทำคลิปของคุณให้สั้นประมาณ เจ็ดถึงสามสิบ วิสรุปให้ได้ว่าเขาจะได้อะไรและเขาต้องทำแบบไหนถึงจะได้สินค้านั้น คุณต้องเข้าใจว่าคนที่เขาต้องการจะซื้อสินค้า เขาไม่ต้องการเสียเวลามานั่งดูอะไรนานๆ กว่าเขาจะรู้ว่าเขาจะได้อะไรจากมัน เขาต้องการดูแค่แป๊บเดียวแล้วตัดสินใจได้เลย คุณจึงต้องทำคลิปสรุปผลลัพธ์ที่เขาจะได้ภายใน เจ็ดถึงสิบห้า วินาทีแรก มันจะทำให้คุณขายได้ คุณต้องฝึกเขียนสคริปต์สรุปเนื้อหาให้ได้ภายใน เจ็ดถึงสิบห้า วินาที ไม่ใช่อยากจะพูดอะไรก็พูด ไม่เข้าเรื่องสักที มันทำให้คนที่เขามาซื้อสินค้าเขาจะเลื่อนผ่านคุณไปทำให้คุณขายไม่ได้ เช่น ไม่น่าเชื่อเลยร้อยบาทจะได้เทชชู่เยอะขนาดนี้ รีบไปจิ้มที่ตะกร้าได้เลย ตอนนี้เขามี flash sale จากราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เหลือ เก้าสิบเก้า บาท คุณไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาอธิบายว่าเทชชู่มันดียังไง มันนุ่มยังไง วิธีการใช้ยังไง เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเทชชู่มันใช้เพื่ออะไร ให้คุณโชว์ผลลัพธ์บอกโปรโมชั่นและช่องทางการซื้อได้เลย ถ้าวันนี้คุณอยากจะขายดี คุณต้องฝึกทำคลิปสั้น แล้วสรุปให้ได้ภายใน เจ็ดถึงสามสิบ วิ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ขายอะไรก็ขายดี ชอบความรู้ดีๆแบบนี้กด follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ แล้วครูไก่โต้งจะเอาความรู้ดีๆในการสร้างรายได้มาฝากพวกเราทุกคน